ดูยังไงก็สีชมพูดูเข้าไปเถอะเพราะว่าคนเราพออยู่ด้วยกันดูยังไงก็ชมพูชมพู อ้าวเราเราเอาที่คนเป็นหลักคอสตูมช่างมันถ่ายรูปสามคน โอเคนะครับก็พี่ฟ้าไม่ให้พูดแล้ว พูดให้พี่ฟ้าละกันฝากพี่ฟ้าด้วยนะครับรู้ว่า ทำงานเหนื่อยนะครับแล้วก็งานหลากหลายมากนะครับงานมีทั้งงานที่ ได้ได้เงินเยอะนะครับมีทั้งงานที่ได้เงินน้อย งานที่เอาเกียรติยศนะครับก็อยากให้ทุกคนไป support หัวเราะอะไรเดี๋ยวเจอ <laughs> อยากให้ทุกคนไป support นะครับภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ทางพี่ฟ้าก็คาดหวังเยอะตัวผมก็คาดหวังเยอะทาง จี ดี เอช ก็คาดหวังเยอะอากูก็คาดหวังเยอะ <laughs> นะครับก็ไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะเป็นไปตามเป้าหมายไหมที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าภาพยนตร์จะได้เงินเยอะสักเท่าไหร่ พูดตรงๆว่าผลประกอบการของเราก็เหมือนเดิมแต่สิ่งที่จะได้คือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของนักแสดงนะที่ชื่อว่า EngfaWaraha ซึ่งเราคาดหวังรางวัลจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้วิมานหนามเพราะฉะนั้นทุกคนครับถ้าไปกันไม่ว่าจะไปรอบไหนก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนช่วยเก็บภาพประทับใจบนจอภาพยนตร์ที่ท่านไปนะครับแล้วก็ลง story นะครับลง TikTok ให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดกระแสให้ยาวนานที่สุดนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าฝากอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือนะฮะหยดฝนนี่เราทำสุดความสามารถ นะครับแล้วก็ทั้งสองคนยังไม่รู้ด้วยว่า on ช่องไหน จะบอกใบ้ให้นิดหนึ่งหรือบอกเลยไม่เอาดีกว่า โอเคนะครับไม่ได้ on แกรนทีวีนะครับเอาทำไมดีใจนี่มันมันไม่ส่งเสริมกันเลย ดูแปลกๆนะดูเหมือนไม่ค่อยจะส่งเสริมธุรกิจเลย โอเคเราก็ on ฟรีทีวีปกติในเวอร์ชั่น ทีวีแล้วเวอร์ชัน uncut ก็ โอเคนะ你好เต้าใจเจี้ยโอเคนะครับคอยติดตามกันต่อไปว่าช่องทางอะไร พูดจีนนะซ้อมพูดจีนไว้ก่อนโอเคนะโอเคขอแรงสนับสนุนพี่ฟ้าตลอดไปนะครับเพราะว่า พี่ฟ้ายังมี อายุการทำงานได้อีกยาว นะเพิ่งจะเป็นเพศ <laughs> นะครับก็แน่นอนครับการต่อสู้ทางธุรกิจวงการบันเทิงมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับมีขึ้นก็มีลงแต่ถ้าจะลงเมื่อไหร่ก็บอกกันดีๆแล้วก็บอกกันค่อยๆนะฮะเดี๋ยวลงแรงนะฮะค่อยๆนะฮะ support กันต่อไปนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากระทบกระทั่งกันบ้างนะก็เหมือนผัวเมียทั่วไปฮะ อ้าวก็พูดทั่วๆไป ข้างบ้านพี่บางทีผัวก็ด่าเมียเมียก็ด่าผัวบางทีผัวกับเมียไม่พูดกันสองอาทิตย์สามอาทิตย์ พี่เห็นผัวเมียข้างบ้าน มันไปเดินซื้อของมันไม่พูดกันสักคำ เออบางทีมันเลี้ยงหมาอีกคนตัดหญ้ามันยังไม่พูดกันเลย มันไปงานเอ่อเทรดโชว์มันไปชมสินค้ามันไปขายสินค้ามันยังไม่ยอมพูดกันเลย แต่ตอนกลางคืนมันก็นอนห้องเดียวกัน พูดเป็นสุภาษิตทั่วไปนะฮะก็ขอ ไม่ได้เกี่ยวกับใครอยากได้ลูกคู่เหรออยากไหม โอเคอยากได้ลูกคู่บ้าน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  บ้านบ้านคนหนึ่งมาสองแถวคนหนึ่งมาเมอร์ซิเดส เอาโอเคโอเคโอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งพี่ฟ้าเพราะพรุ่งนี้งานเช้าใช่ไหมพี่ฟ้าไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวชาล็อตตามไปทีหลังโอเคไหม อ่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณพี่ฟ้านะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน
ครับรวมถึงรวมถึงขอขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ และส่งต่อให้กับชาลอตครับ